Mhm. Mhm. Oh.
ช่างเป็นงานวันเกิดที่สวยงามสำหรับแอมเบอร์เสียจริง ขอให้สนุกกับงานวันเกิดนะแอมเบอร์
Hey.
นายอยากจะสร้างอะไรสนุกๆให้แอมเบอร์งั้นเหรอ
Uh-huh.
ว้าว เครื่องสร้างฟองสบู่จะทำให้ปาร์ตี้เต็มไปด้วยฟองสบู่แน่ๆ
Hey.
เอาเลยแอมเบอร์ เป่าฟองเลย เหลือเชื่อไปเลย ฟองสบู่ดังเวทมนต์เลย พวกเธอระวังนะ
Way.
ว้าว ฟองสบู่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วทอม
Ah.
อย่าเข้าไปใกล้ โอ้ไม่ ทอมถูกดูดเข้าไปในฟองยักษ์แล้ว โอ้ไม่ ไม่ได้การละ ใช้อะไรสักอย่างในร่างกายสิทอม
Mhm.
อุ้ย ขอโทษนะทอม
Oh. Mm.
ฟองเล็กๆแตกออกด้วยคลื่นวิทยุ
Hmm.
นายคิดว่าจะทำยังไง
Uh-huh.
Hey! Huh. Oh.
นายกำลังเร่งเสียงระบบซูเปอร์ไฮไฟให้สุดเลยใช่ไหม
Hey, hey. Huh. Mm.
แทมโพลีนจะต้องเอามาไว้ข้างล่างมาทิลด้านะทอม ช่วยได้ดีมากทอม
Hey. Ha ha.
ดูเหมือนเธอกำลังสนุกนะแอมเบอร์ ทอมขยับแทมโพลีนเร็ว พวกเขาลงมาได้อย่างปลอดภัยแล้วทอมทำได้ดีมาก นายควรปิดมันดีกว่านะทอม
Mm-hmm. Ha ha.
เต้นกันน่าจะปลอดภัยกว่านะจริงไหม
Uh-huh.
เป็นงานปาร์ตี้ฮาโลวีนที่สวยจริงๆเลย ฉันมั่นใจว่าเพื่อนๆกำลังมากันแล้ว
Ha ha. Huh?
โอ้ไม่แผ่นดินไหวนายต้องออกจากอุโมงค์ทอมสร้างเครื่องมือไล่ผีหน่อย
Mm-hmm.
จะแต่งชุดให้เจอรี่งั้นเหรอ
Yay! Ha ha!
เยี่ยมเจอรี่เจ้าแวมไพร์จะช่วยไล่ผีออกไป โอ้ไม่เจอรี่กำลังจะชนผนัง ว้าวสมเป็นแวมไพร์จริงๆเลย โอ้โอ้เจ้าผีสู้แวมไพร์ไม่ได้เลย โอ้ไม่ ผีกำลังวิ่งไปหานายแล้ว
Mm. Mm.
อ๋อปืนโฟม โอ้แดนมันเป็นชุดฮาโลวีนของนายเองเหรอ เจอรี่ตอนนี้หยุดได้แล้ว ทอม ระวังปืนรังสีที่ใช้แต่งตัวด้วย โอ้โอเพิ่มปัญหาไปอีก โอ้โอพวกเขาร่วมทีมกันแล้ว ทอม นายจะทำยังไง
Uh-huh. Mm-hmm.
เป็นความคิดที่ดี
Mm.
มันจะทำให้แวมไพร์ช้าลง แต่ใช้กับผีไม่ได้ โอ้ไม่ กระสุนฟอร์มหมดแล้ว สร้างเครื่องมือใหม่เร็ว
Uh-huh.
รังสีแห่งความรัก มันได้ผล ว่าแต่เจ้าผีล่ะ ทอม รังสีแห่งความรักเปลี่ยนพวกเขาไปแล้ว ว้าว อนุภาคแห่งความรักทำให้ชุดพวกนั้นหายไปแล้ว ทุกคน แครี่อยู่ที่งานปาร์ตี้นะ
Uh-huh.
ปาร์ตี้ฮาโลวีนได้เริ่มขึ้นแล้ว ความรักชนะทุกอย่าง เป็นฮาโลวีนที่ตื่นเต้นจริงๆเลย สวัสดีทอม
Uh-huh. Hey, hey.
เจอรี่ ทำไมนายไม่ลงแข่งล่ะ นายข้ามสิ่งกีดขวางไม่ได้ และนายต้องการบางอย่างที่จะทำให้นายมีพลัง นายมาถูกที่แล้วล่ะ ดูเหมือนล้อรถเลยนะ พร้อมด้วยพลัง super power งั้นเหรอ
Yay!
อ๋อ ล้อรถสำหรับกระโดด
Woo!
เจอรี่ พร้อมไหม ไปเลย แบบนั้นล่ะ เจอรี่
Hey!
ใช่เลย นายทำได้ แบบนั้นล่ะ นายทำสำเร็จ ดีใจด้วยนะเจอรี่ เจอรี่ ระวังเจอรี่ นายจะชนรถพวกนั้น วู้เกือบไปแล้ว ระวังคันนั้นด้วย ฉันคิดว่านายควรขับออกนอกถนนนะเจอรี่
Oh, no, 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 no. Eh?
เจอรี่ นายต้องกระโดด หู
Oh.
ขับออกไปข้างทางเลยเจอรี่
Eh?
เจอรี่ รอหน่อยนะ นายไม่เป็นไรหรอก และนายจะได้ลงแข่งในไม่ช้า
Ah. Ah.
ทอมจะช่วยนายเอง ฉันรู้ว่านายกำลังมึนหัว แต่นายจะไม่เป็นไรนะ ทอม นายต้องช่วยเจอรี่นะ
Yay!
ฉันหวังว่ามันจะได้ผลนะ ทอม ฉันคิดว่าเขากำลังแย่ขึ้นเรื่อยๆนะ เจอรี่ รอหน่อยนะ
Ah. Hi.
นี่คือปืนที่จะยิงเจอรี่ ทอมจะยิงมันลงพื้น
Huh?
และนายต้องกระโดดข้ามไปนะ
Oh.
โอเคนะเจอรี่ พร้อมไหม
Uh.
กระโดดแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
Oh. Huh? Mm. Yay.
โห มันได้ผล
Woo.
ฮ่าฮ่าฉันคิดว่าเจอรี่ชอบยิงปืนเจลลี่นะ ฮ่าฮ่าเจอรี่ เราใส่น้ำเข้าไปแทนเจลลี่นะ สุขสันต์ April Fool Day นะเจอรี่ สวัสดีทอม นายสร้างปราสาททรายได้สวยมากเลย
Ooh. Huh. Woo.
สวัสดีมาเล่ ระวังปราสาททรายด้วยนะ
Uh.
มีเหตุอะไร
<laughs>
นายอยากจะบินวนในอากาศได้อย่างร็อกกี้เหรอ
Huh. Ho ho.
ฉันคิดว่านายมีไอเดียแล้วใช่ไหม
Hey hey. Uh-huh.
นายอยากใช้เวทมนต์งั้นเหรอ น่าสนใจมากๆ ว้าวพรมพิเศษของอลาดินงั้นเหรอ นายกำลังจะบินได้แล้วนะมาเล่ สวัสดีร็อกกี้ มาเล่กำลังจะบินวนไปกับนายนะ เดี๋ยวก่อนมาเล่ ทอมกำลังจะอธิบายว่าพรมพิเศษมันทำงานยังไง
Hey! Hmm. Uh-oh.
ได้ผล นายเริ่มบินแล้ว นายควรรอก่อนที่จะเริ่มบินวน ทอมจะต้องแสดงวิธีการเบรกให้ดูก่อน มาเล่ นายควรช้าลงหน่อยนะ หยุดพรมวิเศษ นายกำลังจะได้รับอันตรายนะ ทอมจะคิดว่าพรมวิเศษมันคลั่งไปแล้ว มาเล่อาจจะตกลงมา มาเล่ไม่ได้ยินนาย นายมีไอเดียที่จะช่วยมาเล่ไหม
Mm.
นายอยากจะใช้เวทมนต์อีกครั้งเหรอ โอเค งั้นลองดู
Mm-hmm. Yay!
นายจะทำอะไรกับตะเกียงเก่าๆอันนี้ทอม ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะร็อกกี้ มันคือตะเกียงวิเศษหรือเปล่า
Yay!
Woo! Yay!
มันได้ผล มาเล่ปลอดภัยแล้ว
Ba ba ba.
Kasana Matata.
มันจะปลอดภัยเสมอถ้าเราทำตามคู่มือนะ
<laughs>
นายอยากจะลองบินวนอีกครั้งใช่ไหม มันคือเวทมนต์ของแท้เลย นายคือจินนี่ตอนที่ออกมาช่วยเพื่อนๆนั่นเองทอมสวัสดีทอมกำลังทำความสะอาดอยู่เหรอ
Ha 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 ha!
ฮ่าฮ่านั่นเป็นวิธีทำความสะอาดที่พิเศษมากๆเลย
Way! Yay!
โอ้ สวัสดีแกรี่ โอ้ดูเหมือนนายจะหัวเสียอยู่นะ นายเห็นบางอย่างที่น่ากลัวตอนทำงานงั้นเหรอ ลมพัดขยะปลิวไปทั่วคลองเลย
Ah.
บนถนนด้วยเหมือนกัน นายคิดว่านายช่วยเพื่อนๆของเราได้ไหมทอม
Mm-hmm. Mabasa.
เยี่ยมงั้นมาใช้เครื่องมือสร้างสิ่งของของนายกันเถอะ
Mm. Ha ha!
ดูสิเครื่องดูดฝุ่นพลังซุปเปอร์ เยี่ยมเลย ออกไปข้างนอกกันเถอะดูว่ามันทำงานยังไง
Ho ho ho.
มาลองเครื่องดูดฝุ่นพลังซุปเปอร์กันเลย เยี่ยมมากดูกองขยะนั่นสิ มันหายวับไปเลย
What the?
ว้าว นายทำได้ยอดเยี่ยมกว่าเดิมอีกแล้วนะทอมนายคิดว่าไงแกรี่ฉันคิดว่าทอมอยากจะพูดอะไรบางอย่างนะ แกรี่ นายควรขับช้าลงหน่อยดีไหม ฉันยอมรับเลยว่ามันมีประสิทธิภาพมากๆ
Huh?
แกรี่นี่ไม่ใช่ขยะนะ
Ooh.
นายโอเคไหมทอม
Oh. Bab lab.
โอ้แกรี่นายควรฟังทอมบ้างนะ หยุดเครื่องดูดฝุ่นหน่อยเถอะ ทุกคน เร็วเข้าแกรี่นายต้องหยุดเครื่องดูดฝุ่นพลังซุปเปอร์ ระวังนะทุกคน โอ้แย่แล้วเสียหายไปหมดแล้ว
Huh. Huh.
เราควรทำไงดี
Ah!
ทอม นายมีวิธีหยุดเครื่องดูดฝุ่นพลังซุปเปอร์ไหม
Hey, hey, total sto.
ดีเลย เอาละมาดูกันว่าคราวนี้นายจะมีอะไรอีก ปืนลูกบอลโฟม
Ha.
แต่นายกำลังจะทำอะไรกับสิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่นี้ ทอม ฉันไม่เข้าใจเลย แกรี่
What the? Ho ho ho.
อ๋อ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว นายต้องการปิดรูท่อ ต้องขอบคุณปืนโฟมมากเลย ฉลาดมากเลย ทอม แต่นายต้องรีบหน่อย เอาละ ตั้งใจหน่อย เครื่องดูดฝุ่นพลังซุปเปอร์กำลังอาละวาดแล้ว โอ้ไม่ เกือบแล้ว ลองอีกครั้ง แต่คราวนี้ต้องระวังหน่อย ตรงเป้า ค่อยยังชั่วหน่อยนะแกรี่ โอ้โอ้แต่แครี่ดูเหมือนจะไม่ดีใจเลย ร้านลูกกวาดของเธอเละเทะไปหมด
Ma badada.
นั่นคือการลงโทษสำหรับการละโมบใช่ไหมแกรี่
Uh-huh.
อย่างน้อยนายก็ได้เรียนรู้จริงไหม
Ha ha.
ในที่สุดก็จบลงด้วยดี
Yay! Ho ho ho.
สวัสดีแครี่ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ดูเหมือนว่าเธอจะมีปัญหาในการเตรียมงานวันเกิดให้เบนนะ เครื่องทำคัพเค้ก
Ha ha.
แน่นอน ฉันมั่นใจว่าต้องเป็นงานปาร์ตี้ที่ยอดเยี่ยมแน่ๆ ทำได้ดีมากทอม
Hey, hey.
วันนี้เป็นวันเกิดของเบน สุขสันต์วันเกิดนะเบน ทำได้ดีมากทอม ทุกคนดูเหมือนจะชอบคัพเค้กนะ
Uh-huh.
โอ้ไม่ เครื่องมันอาละวาดแล้ว
Hey.
ไปดูหน่อยทอม
Oh. Hey. Uh-huh. Mm.
ใช่แล้วทอม ตรงนี้น่าจะเป็นปัญหา
Mm. Oh. Hey.
ระวังทอม
Oh. Ooh. Ooh. Mm. Way.
ค้อนยักษ์อันนี้น่าจะแก้ปัญหาได้
Woo! Mm. Ha ha.
นายจะเข้าไปใกล้ๆได้ยังไง
Ha ha.
ขอบคุณนะบิล ไม่ต้องห่วงนะบิล
Yay!
แต่จะได้คัพเค้กอีกเยอะเลยหลังจากนี้
Oh. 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 Mm. Eh, eh. Oh. Oh. Woo! Oh. Yay!
Oh.
สุขสันต์วันเกิดนะเบน ทำได้ดีมากทอม เกือบไปแล้วนะ